สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมนายนนทพัฒน์พันโน
กับผมนายศิรรัตน์ชัยศิลป์
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฉลาดเลือกฉลาดกิน ครับ วันนี้ผมก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมาแนะนำหัวข้ออะไรครับ
หัวข้อเกี่ยวกับพยาธิใบไม้ตับที่พบบ่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ได้แก่สายพันธุ์ โอปิสเทอร์คิส บูรินี มีลักษณะเรียวยาว ลำตัวบางและแบนโปร่งใส หากโตเต็มวัยจะยาวถึง สองถึงสาม เซนติเมตร และกว้าง ห้าถึงสิบ เซนติเมตร และสามารถอาศัยอยู่ในท่อน้ำดีของตับคนได้ยาวนานถึง ยี่สิบหก ปี และอาหารอะไรบ้างครับที่เสี่ยงต่อการติดโรคพยาธิใบไม้ในตับบ้างครับคุณนนทพัฒน์
ครับคุณเศรษฐรัตน์ก็อาหารอะไรบ้างนะครับที่เสี่ยงต่อการติดโรคพยาธิใบไม้ในตับก็จะเป็นอาหารที่เสี่ยงต่อพยาธิใบไม้ในตับที่ประชาชนในตะวันออกเฉียงเหนือนิยมทานกันที่ทำจากปลาที่ปรุงไม่สุกนะครับ เช่น ก้อยปลานะครับ ปลาสด ปลาส้ม ปลาจ่อม หม่ำปลา ปลาหมกไฟ ปลาปิ้ง ลาบปลา ปลาร้า แจ่วบอง ซึ่งตัวอ่อนของพยาธิระยะติดต่อยังมีชีวิตอยู่และสามารถเจริญเติบโตเป็นพยาธิตัวเต็มวัย ในท่อน้ำดี ภายในตับได้ นอกจากพยาธิใบไม้ในตับที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดมะเร็งของท่อน้ำดีแล้ว ยังพบว่ามีสารซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งในอาหารจำพวกโปรตีนหมัก เช่น ปลาร้า ปลาส้ม หมูส้ม แหนม และอาหารพวกเนื้อสัตว์ที่ผสมดินประสิว เช่น กุนเชียง ไส้กรอก เนื้อเค็ม ปลาเค็ม ก็เป็นปัจจัยเสริมก่อให้เกิดโรคด้วยครับ ครับสำหรับอาการของคนที่เป็นโรคพยาธิใบไม้ตับ จะมีอาการอย่างไรครับคุณเศรษฐรัตน์
ครับผมอาการของคนที่เป็นโรคพยาธิใบไม้ตับครับผมในระยะแรกของการติดเชื้อนะครับหากพยาธิใบไม้ตับยังมีจำนวนไม่มากและเนื้อตับยังมีอาการอักเสบหรือเปลี่ยนแปลงสภาพเล็กน้อยผู้ป่วยอาจจะยังไม่ปรากฏอาการใดๆแต่หากมีพยาธิใบไม้ในตับสะสมอยู่จำนวนมากเป็นเวลานานจนเกิดอาการติดเชื้อเรื้อรังรู้สึกร้อนบริเวณท้องอาหารไม่ย่อยแน่นท้องท้องอืด ท้องเสียเรื้อรังหรือท้องเสียสลับท้องผูกปวดหลังบริเวณด้านขวาบนจากสภาวะตับอักเสบ
ครับสำหรับรายการฉลาดเลือกฉลาดกิน ของ พวกเราดำเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับ ข้อมูล บางสิ่งบางอย่าง ทุกสิ่งทุกการกระทำ ที่ผิดพลาดประการใด พวกผมทั้งสองและทีมงานกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย สนับสนุนโดยน้ำปลาตาเมกาเชฟ โอเค โอเค
แบบไม่ได้แหละ
ได้อยู่ สำหรับข่าวสั้นวันนี้ นายกรัฐมนตรีโดนัลด์ทรัมป์เดินทางออกจากบ้าน
ครับ